ทางด้านของอัยการไม่อนุญาตให้นายสุเทพเทือกสุบรรณเลื่อนนัดส่งฟ้องศาลในคดีร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าและพยายามฆ่าจากกรณีการออกคำสั่งของสอช.ในการขอคืนพื้นที่จากกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 นะครับโดยให้เวลาในการรายงานตัวภายใน 7 วันมิฉะนั้นจะมีการประสานกับทางพนักงานสอบสวนควบคุมตัวมาส่งฟ้องศาลให้ทันวันนัดตรวจพยานหลักฐาน นายณัฐศักดิ์ ภูลสุขอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษกล่าวถึงกรณีนัดหมายนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ให้มารายงานตัวเพื่อส่งฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาในคดีร่วมกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีกระทำผิดฐานร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าและพยายามฆ่าจากกรณีออกคำสั่งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.ขอคืนพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ในวันนี้ว่าทางนายสุเทพได้ส่งทนายความมาขอเลื่อนนัดรายงานตัวเป็นครั้งที่ 3 โดยอ้างเหตุผลติดภารกิจดูแลมวลชนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองในขณะนี้จึงไม่สามารถเดินทางมาตามนัดได้และขอเลื่อนนัดออกไปเป็นวันที่ 6 มีนาคมนี้ อย่างไรก็ตามทางอัยการได้มีการประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณาถึงเหตุผลในคำร้องของนายสุเทพแล้วเห็นว่าคดีนี้อัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องคดีมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วและได้ยื่นฟ้องนายอภิสิทธิ์ผู้ต้องหาร่วมในคดีไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมปีเดียวกันรวมถึงศาลยังได้นัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 24 มีนาคมนี้ประกอบกับเมื่อนัดหมายให้มารายงานตัวเมื่อครั้งที่ผ่านมาได้กำชับให้นายสุเทพเดินทางมาตามนัดในวันนี้ ซึ่งหากมีการเลื่อนนัดออกไปอีกจะทำให้กระบวนการพิจารณาคดีซ้ำซ้อนล่าช้า และเพื่อให้การพิจารณาเป็นไปด้วยความรวดเร็วจึงไม่อนุญาตให้เลื่อนและให้มารายงานตัวภายใน 7 วันหากไม่มาจะนำบันทึกเหตุผลส่งให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการควบคุมตัวมารายงานตัวและส่งฟ้องให้ทันก่อนวันนัดตรวจพยานหลักฐาน แต่หากนายสุเทพมาแล้วและศาลจะอายัดตัวตามหมายจับในคดีอื่นก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่จะดำเนินการซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้